สวัสดีครับ จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งจิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ชีวิตนี้คุณต้องเลือกครับ คุณไม่เลือกไม่ได้ หรือว่าคุณเลือกทั้งหมดไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องเลือก คุณต้องเลือกจากหนึ่งในสอง คือคุณจะเลือกสมอง หรือว่าคุณจะเลือกหัวใจ คุณจะเลือกความคิด หรือว่าคุณจะเลือกความรู้สึก คุณจะเลือกอีโก้ หรือว่าคุณจะเลือกจิตวิญญาณ คุณจะเลือกมนุษย์ หรือว่าคุณจะเลือกพระเจ้า เลือกเอานะครับ ชีวิตของคุณ คุณเลือกเอา ผมจะบอกไปเลย ชีวิตที่แท้จริงของคุณไม่ใช่ชีวิตภายนอกครับ ไม่ใช่สมอง ไม่ใช่ความคิด ไม่ใช่อีโก้ ไม่ใช่มนุษย์ ชีวิตที่แท้จริงของคุณคือชีวิตในโลกภายใน เป็นหัวใจ เป็นความรู้สึก เป็นจิตวิญญาณ เป็นพระเจ้าครับ ผมถามคุณในวันนี้ คุณจะเลือกอะไร ระหว่างชีวิตมนุษย์แล้วก็ชีวิตพระเจ้า คุณต้องเลือกจากหนึ่งในสองนี้ คุณเลือกทั้งสองไม่ได้ ถ้าคุณเลือกทั้งสอง คือคุณเลือกอีโก้ หรือคุณเลือกที่จะมีชีวิตมนุษย์ ถ้าคุณไม่เลือก แสดงว่าคุณเลือกที่จะมีชีวิตมนุษย์ หรือชีวิตอีโก้ ต้องคนที่มีความตระหนักรู้ในตัวเองเท่านั้น ที่จะสามารถเอ่อเลือกได้ว่าชีวิตนี้คุณควรเลือกอะไร ผมเชิญชวนให้ทุกคนมาเลือกชีวิตในแบบของผม คือชีวิตที่ใช้ความรู้สึกและอารมณ์ คือชีวิตที่ใช้หัวใจ คือชีวิตที่เป็นจิตวิญญาณ คือชีวิตที่เป็นพระเจ้าครับ ชีวิตที่เป็นพระเจ้าต่างกับชีวิตมนุษย์ยังไง ชีวิตมนุษย์นะครับใช้หัวสมองใช้ความคิด ชีวิตพระเจ้าเนี่ยใช้ความรู้สึกใช้หัวใจ แล้วแต่คุณนะ คุณจะเลือกอะไร เออจอมารจิตวิญญาณ สอนชีวิตจิตวิญญาณ สอนชีวิตที่ใช้หัวใจ ใช้ความรู้สึกและอารมณ์ เป็นชีวิตที่เป็นพระเจ้า ผมไม่สอนมนุษย์ ผมเกลียดไอ้พวกมนุษย์ เพราะมนุษย์มันโง่ มนุษย์มันคิดจากสมองมันคิดรู้ แต่พระเจ้าเนี่ยครับคิดจากหัวใจ มีการรู้สึกรู้ การรู้สึกรู้ จะทำให้เรารู้ได้ โดยไม่ต้องคิด ไม่เชื่อเลยสิคุณไม่เชื่อเลยสิว่ามันมีชีวิตพระเจ้าชีวิตจิตวิญญาณอย่างนี้ด้วยซึ่งไม่ใช่ชีวิตมนุษย์เอ้ย ไม่เชื่อก็ศึกษาผมไปผมผ่านชีวิตนี้มาแล้วเมื่อก่อนผมเป็นมนุษย์เหมือนคุณใช้สมองคิดแทบตายโอ้ยอยู่ในความโง่โง่ชิบหายโง่ดักดานในพวกมนุษย์เนี่ย หลังจากที่ผมหลุดพ้นจากชีวิตมนุษย์มาได้โอ้โหโคตรสบายเหมือนเอาภูเขาออกจากอกเอาหัวสมองออกไปจากสมองกลวงๆของผมเนี่ยออกไปเราใช้หัวใจอย่างเดียวใช้พระเจ้านำทางความรู้สึกนำทางพระเจ้าจะไกด์ชีวิตเราไปอย่างสุขสบาย คุณเลือกเอา ว่าจะมีชีวิตมนุษย์หรือพระเจ้ามีชีวิตของอีโก้หรือจิตวิญญาณถ้าใครอยากมีชีวิตพระเจ้าชีวิตจิตวิญญาณมาที่ผมเชิญมาที่ผมผมสอนจิตวิญญาณผมสอนคุณให้มีชีวิตพระเจ้าผมคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับ การเปิดเผยความรู้ของชีวิตของพระเจ้าจากตลอดจีซัสไครสต์คุณต้องมาทางผมคุณต้องเข้ามาทางผมคุณถึงจะได้เรียนรู้ชีวิตของพระเจ้าที่แท้จริงเป็นยังไงชีวิตจิตวิญญาณเป็นยังไงคุณจะได้ความรู้จิตวิญญาณจากผมเพื่อนำไปใช้ในชีวิตคุณเพราะคุณจะได้เปลี่ยนชีวิตเป็นจิตวิญญาณหรือชีวิตพระเจ้าอย่างผมได้